เป็นยังไงกันบ้างครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในเพจแปะปากมากเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศหลังจากที่ลิเวอร์พูลเพิ่งจะคว้าแชมป์ได้สำเร็จก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รักและเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลนั้นคงจะมีความสุขกันนะครับก็ไม่มียุคไหนแล้วนะครับในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาจะมี ความน่าชื่นใจนะครับได้มากเท่ากับยุคที่เจอร์เกนคล็อปเข้ามาคุมสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เป็นการคว้าแชมป์รายการที่ 2 แล้วในฤดูกาลนี้นะครับช่วงนี้ก็ พนักงานที่ทำหน้าที่ เปลี่ยนป้ายนะครับเปลี่ยนป้ายเกียรติยศก็คงจะต้องทำงานหนักกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าหลังจากจบเกมนัดชิงแชมป์แล้วลิเวอร์พูลชิงทุกถ้วยก็ อาจจะต้องมีงานทำมากขึ้นนะครับเช่นเดียวกับคนที่เก็บถ้วยนะครับใน สโมสรนะครับตู้สโมสรคงต้องถูกเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับเราคงต้องหาที่จัดวางเรียงเกียรติยศรายการล่าสุดเข้าไปใหม่นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น กับสโมสรลิเวอร์พูลในชั่วโมงนี้นะครับแล้วก็สร้างความดีอกดีใจนะครับให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ว่ามันยังมีรายละเอียดนะครับที่เรามองเห็นนะครับสำหรับเกมนัดชิง FA ครับที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับก่อนอื่นเราต้องขอความกรุณาเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจแปะปากมากนะครับเห็นข้อความเห็นคลิปวิดีโอเห็นอะไรต่างๆนานาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยในขณะเดียวกันนะครับก็ฝากช่อง YouTube แปะปากมากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับใครที่เห็นก็รบกวนกรุณากด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งอะไรก็แล้วแต่เพื่อเป็นกำลังใจให้แปะด้วยแล้วกันนะครับ งั้นเข้าเรื่องกันเลย สำหรับนัดชิงชนะเลิศฟุตบอล FA ครับที่เพิ่งจบลงไปนะครับมันอาจจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ในอนาคตมันอาจจะมีนิมิตหมายที่ดีสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับประการแรกนะครับสิ่งที่เห็นใน นัดชิงฟุตบอล FA ครับ นั่นก็คือเราอาจจะมีราชันคนใหม่นะครับในทีมลิเวอร์พูลขึ้นมานั่นก็คือลุยดิอาซนั่นเองนะครับเขาเองนะครับฉายแสงนะครับไม่ได้หิวแสงนะครับแต่เขาฉายแสงออกมาในนัดชิงชนะเลิศแล้วก็ฟอร์มการเล่นกับลิเวอร์พูลในระยะหลังๆเนี่ยออกมาได้ค่อนข้างจะฉายลายเป็นบ้าเลยนะครับเพราะว่า มีส่วนนะครับที่ทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลมีความวูบวาบมีส่วนที่ทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลนะครับมีมิติมากมายนะครับมันอาจจะเป็นการยิงไกลบ้างการลากเลื้อยเข้าไปในเขตโทษสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับคู่แข่งตรงจุดนี้นะครับทำให้ช่องว่างมันถูกเปิดขึ้นมา เราต้องมาดูกันว่าหลังจากที่ดิอาซนะครับได้ รับการติวเข้มนะครับจากทางด้านเจอร์เกนคล็อปแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชแล้วนะครับ จุดบอดสำคัญที่สุดของเขาในเรื่องการจบสกอร์ในชั่วโมงนี้ จะได้รับการแก้ไขไปมากน้อยแค่ไหน ตรงนี้อาจจะต้องมาติดตามกันถึงฤดูกาลหน้าแล้ว แต่ตอนนี้นะครับเราค่อนข้างจะมั่นใจแล้วว่าน่าจะมีซูเปอร์สตาร์คนใหม่เกิดขึ้นมาในทีมแอนฟิลด์แล้วนะครับ แล้วก็การฉายแสงของเขานี่ในระยะหลัง มันมาพร้อมกับ ฟอร์มการเล่นที่ดู drop ลงไปนะครับของทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์และยิ่งนะครับนัดนี้โมฮัมเหม็ดซาลาห์เล่นในสนามได้แค่ 33 นาทีเท่านั้น มันทำให้ความโดดเด่นของและความสำคัญของลุยดิอาสมันโผล่ขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงจุดนี้น่าสนใจเหมือนกันว่า อนาคตสมมุติว่าโมซาลาห์จะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญา น่าจะมีทางออกกันแล้วล่ะครับว่า ถ้ามีโมซาลาห์กับไม่มีโมซาลาห์แล้วมีดีอาร์สเพิ่มเติมเข้ามานี้ การตัดสินใจในเรื่องสัญญาฉบับใหม่ จากทางฝั่งสโมสรและเจอร์เกนคล็อปเนี่ยนะครับจะเอาอย่างไรนะครับ ถ้าหากยังคาราคาซังกันไปเช่นนี้ จะมีทางออกที่เพิ่มเติมกันได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าการมาของดีอาร์สมันเป็นการยืนยัน ที่แน่นอนขึ้นไปอีกนะครับว่าลิเวอร์พูลนะมีทีม recruit นักเตะนะครับคัดสรรนักเตะเข้ามาสู่ทีมค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะว่ามีความคุ้มค่ากันทั้งเรื่องของราคาและคุณภาพที่ได้มา เพราะฉะนั้นเราอาจจะเรียก ในอนาคตด้วยว่าลุยดิอาสอาจจะเป็นราชันนะครับอีกคนหนึ่งที่ก้าวขึ้นมาเป็นยุคใหม่ของเจอร์เกนคล็อปนะครับหลังจากที่เขาต่อสัญญาออกไป ตรงจุดนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ประเด็นที่ 2 เลยก็คือทำให้การคว้าแชมป์ครั้งนี้นะครับก็เลยทำให้ กัปตันเฮนโดจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกลายเป็นนักเตะแห่งประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลไป อย่าลืมนะครับ หลายๆคนเคยค่อนแคะกันเอาไว้ว่าเฮนโดนี่ไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงในการที่จะขึ้นมาเป็นกัปตันคนใหม่ เราเคยได้ยินกันมาแล้วเฮนโดถูกค่อนแคะนะครับว่า ไม่น่าจะมีค่าตัวแพงนับตั้งแต่วันที่เขาย้ายมาจากซันเดอร์แลนด์นะครับในฐานะนักเตะดาวรุ่ง และที่สำคัญเลยก็คือหลายคนค่อนแคะกันว่าเฮนโดเนี่ยครับ ไม่น่าจะมีประโยชน์กับสโมสรมากสักเท่าไหร่ แต่ในปัจจุบันนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถูกลบเลือนหายไปหมด แล้วก็เขาก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในกัปตันทีมนะครับที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลเลยนะครับ เพราะวันนี้เฮนโดนะครับ ซอยเท้ายิกยิกตามสไตล์ของเขา ชูถ้วยไปแล้วถึง 6 รายการ ครบทุกรายการที่สำคัญนะครับใน ระดับยุโรปเลยนะครับ ทั้งซูเปอร์คัพยูโรยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพรีเมียร์ลีก FA คัพแล้วก็ลีกคัพเขาเก็บมาได้หมดนะครับ และที่สำคัญยังมีพ่วงด้วยฟุตบอลสโมสรโลกอีกต่างหากเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับการเป็นตำนานนะครับของทางด้าน จอแดนเฮนเดอร์สัน ได้ถูกจารึกเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่านี่คือ กัปตันทีมที่ ประสบความสำเร็จแบบในระดับสุดยอดเลยนะครับ ก็เชื่อว่าการที่ทางด้าน เฮนโดนะครับสามารถพาลูกทีมนะครับคว้าแชมป์ต่างๆ นานาได้มากมาย ส่วนหนึ่งก็มาจากการพัฒนานะครับฝีเท้าของตัวเองนะครับ การไม่ยอมแพ้ต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับ และที่สำคัญเลยก็คือ เขาปรับบทบาทของตัวเองขึ้นมาเป็นผู้นำของสโมสรได้อย่างเต็มปากเลยนะครับ เขามีส่วนสำคัญในการประคองทีม มีส่วนสำคัญในการที่กระตุ้นเพื่อนๆร่วมทีมนะครับ ให้อยู่ในเกมของลิเวอร์พูลนะครับ แม้ว่าตอนนี้นะครับเฮนโดจะอายุ 30 กว่าแล้วนะครับ สัญญาของเขาที่เพิ่งถูกต่อออกไป ก็คงจะมีส่วนที่ทำให้เขานะครับ จะอยู่คอยเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยการลงสนามของเฮนโดในฤดูกาลนี้เห็นแบบนี้นะครับ ไม่น้อยเลยนะครับ เขาแทบจะเป็นมิดฟิลด์ที่ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลมากที่สุดในฤดูกาลนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องอายุของเขานะครับ สภาพร่างกายของเขาก็ถือว่ายังใช้งานได้ที่สำคัญคือหัวใจของเฮนโดนี่ครับเต็มเปี่ยมไปด้วยความทุ่มเทนะครับเพื่อสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเราก็กลายเป็นกัปตันแห่งประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือการเล่นของทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ อาร์โนนะครับเคยถูก แนะนำให้ขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์เพราะเขามี พรสวรรค์ทางด้านการเปิดบอลนะครับ มีการเล็งมองการไกล แล้วก็มีจินตนาการในการที่จะ สร้างสรรค์เกมนะครับให้กับเพื่อนๆร่วมทีมได้เล่นกันนะครับ ในเกมนี้ก็เช่นกันนะครับ เราได้เห็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับมีความโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับ ถ้าไม่มี ฟอร์มสุดยอดของลุยส์ ดิอาซนัดชิง FA ครับนี่คะแนนความสามารถของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนดีพอนะครับที่จะเป็น Man of the Match ได้เหมือนกันนะครับ เราจะได้เห็นว่าการเปิดบอลตามช่องนะครับเขาเองไม่ใช่เป็นเฉพาะฟูลแบ็กที่ขึ้นเกมริมเส้นและ cross อย่างเดียว ปัจจุบันครับการวางบอลของเทรนต์นะครับถูกพัฒนาขึ้นมาในแง่ของ มิติใหม่ๆนะครับการข้าม cross ข้ามฝั่งนะครับการเปิดบอลด้วยข้างเท้าด้านนอกด้านในตอนนี้เทรนต์ค่อนข้างครบเครื่องนะครับผมเชื่อได้เลยว่าส่วนหนึ่งมาจากการที่เขาได้มีโอกาสร่วมเล่นกับนักเตะระดับโลกมากมายนะครับแล้วตัวเองนะครับก็เป็นน้ำไม่เต็มแก้ว พัฒนาการของเขาตรงจุดนี้ก็เลยทำให้ เขาค่อนข้างจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันนะครับเกมนัดนี้เราสังเกตเห็นได้เลยว่า เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลมีส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับในการช่วยป้องกันประตูให้กับลิเวอร์พูลเขาจะหุบเข้าไปอยู่ในพื้นที่สำคัญ และเป็นคนคอยเคลียร์บอลนะครับจังหวะอันตรายให้กับลิเวอร์พูลได้หลายๆ ครั้งเลยนะครับตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นพัฒนาการ และที่สำคัญคือคู่แข่งคนสำคัญของเขาคือลีสเจมส์นะครับที่ลงเล่นเกมนี้ให้กับเชลซีด้วยเหมือนกัน ถ้าเปรียบเทียบฟอร์มการเล่นในเกมนี้เราจะเห็นได้เลยว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลนี้เริ่มฉีกลีสเจมออกไปแล้วนะครับลีสเจมนั้นก่อนหน้านี้ได้รับคำชื่นชมเหมือนกันนะครับว่า โดยภาพรวมเขาอาจจะครบเครื่องเพราะเกมรับเขาเองก็ค่อนข้างเหนียวแน่น มีการเล่นหนักอะไรก็ตามแต่เกมรุกลิสเจมขึ้นมายิงประตูได้บ่อยๆนะครับและการเปิดบอลของลิสเจมก็ใช้ได้ แต่จากฟอร์มนัดชิง FA ครับเราจะเห็นได้ว่า รัศมีนะครับในตัวของทางด้าน เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนดูค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าลิสเจมค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แล้วก็หากเขาประคองการเล่นอย่างนี้ของตัวเองไปได้เรื่อยๆนะครับฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ในตำแหน่งแบ็คขวาที่แกเรธ เซาธ์เกตครั้งหนึ่งนะครับเคยตัดเทรนต์ออกจากทีมไป น่าจะเห็นแล้วล่ะครับว่าควรจะใช้ใครลงสนามในฐานะฟูลแบ็กตัวจริงของทีมชาติอังกฤษ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยู่ที่ลักษณะของการใช้งานนะครับเกมนั้นๆนัดนั้นๆของทางด้านเกเรธ เซาธ์เกตจะเอาอย่างไรนะครับ แต่เชื่อว่าเทรนต์น่าจะอยู่ในระดับแนวหน้าแล้วนะครับ นี่ก็คือ จุดจุดหนึ่งนะครับที่มองเห็นนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นประเด็นสำคัญนะครับ เป็นควันหลงหลังจากนัดชิงฟุตบอลFA ครับได้จบลงนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ เป้าหมายอีกอันหนึ่งนะครับที่ทุกคนหวังเอาไว้ก็อาจจะเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าอาการบาดเจ็บของนักเตะตัวหลักๆ จะสามารถหายกลับมาทันหรือเปล่านะครับ เพราะแต่ละคนนั้นถือว่าเป็นนักเตะระดับ 5 ดาวของทีมล้วนๆเลยนะครับ ฟาบินโย เฟอร์จิล ฟานไดค์และโมฮัมเหม็ดซาลาห์เหลืออีกเวลาประมาณ 10 วันนะครับที่ทำให้ทีมแพทย์ต้องประคบประหงมนะครับให้พวกเขากลับมาลงสนามกันให้ได้อีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือความเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆนะครับในเรื่องของนัดชิงชนะเลิศฟุตบอล FA ครับที่แปะเอามาฝากกันนะครับสำหรับคอบอลที่ตามหาเว็บที่มั่นคงนะครับจ่ายตรงไม่ช้าค่าน้ำสูงเสียดฟ้า ผมขอแนะนำยูฟ่า800 นะครับเว็บที่อยู่คู่กับสายกีฬามานาน แล้วคุณจะลืมที่อื่นไปเลยนะครับ ย้ำนะครับยูฟ่า800 จำง่ายๆแค่ 800 แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งนะครับในคลิปประจำวันในเพจ และช่อง YouTube แปะปากมากนะครับ ฝากทุกคนติดตามและกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกัน พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจ แล้วเรามาเจอกันครับ สวัสดีครับ